สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อาลัย สิ้นศรเพชร ศรสุพรรณ วันที่ แปด มกราคมเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกานายสิริโชคศรสุพรรณหรือกล้วยแขกบุตรชายของศรเพชร ศรสุพรรณหรือนายบุญทันคล้ายละมั่งนักร้องลูกทุ่งชื่อดังได้โพสต์ในเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวแจ้งข่าวการเสียชีวิตของนายศรเพชร ศรสุพรรณโดยระบุข้อความว่ารับให้สบายนะครับคุณพ่อพ่อเหนื่อยมามากแล้วผมสัญญาจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดแฮชแท็กเสียงเพลงของพ่อจะอยู่ในใจของแฟนเพลงทุกคนตลอดไปศรเพชร ศรสุพรรณเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากโรงเรียนวัดสร้อยเพชร อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เริ่มเข้าสู่อาชีพนักร้องจากการเป็นนักร้องเชียร์รำวงของดำแดนสุพรรณ โดยมีเลี้ยงกันชนะเป็นผู้ชักนำเข้าวงการ จนได้พบกับโผผินพรสุพรรณ นักร้องเชียร์รำวงอีกคนหนึ่งโผผินจึงแต่งเพลงให้กับศรเพชรไว้หลายเพลงจนมีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยมีเพลงที่สร้างชื่อเสียงอย่างมากคือข้าวไม่มีขายได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นเสาอากาศทองคำจากสถานีวิทยุเสียงสามยอดปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ผลงานเพลงที่มีชื่อเสียงในระยะแรกและต่อมาได้แก่หยิกแก้มหยอกเข้าเวรรอมอเตอร์ไซค์ทำลนไอ้หวังตายแน่ใจจะขาดอภัยให้เรียมเสียน้ำตาที่คาเฟ่รักมาห้าปีเป็นต้น โดยศรเพชรเป็นนักร้องที่มีลูกคอเสด็จเป็นเอกลักษณ์จนหาใครเทียบยากในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศรเพชรเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลศิริราชและขอรับบริจาคเลือดกรุ๊ป บี อาร์ เอช Negative เนื่องจากมีอาการป่วยที่ก้อนเนื้อบริเวณกระเพาะอาหารและเกิดภาวะน้ำท่วมปอดหลังจากนั้นมีอาการป่วยเรื่อยมาจนกระทั่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศิริราชในวัย เจ็ดสิบสี่ ปีอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความอาลัยกับการจากไปของศรเพชร ศรสุพรรณและขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ